วันนี้มาปิดท้ายกันที่ GBPJPY ครับ GBPJPY แม่น้ำของระบบตัดขึ้นอยู่เหนือเส้นเหลืองนะครับ แสดงถึงแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ราคาได้มีการเบรกแนวต้านสำคัญที่เป็นเส้นสีส้มเส้นทึบตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วนะครับ อาจจะมีการย่อกลับลงมาทดสอบ เส้นส้มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณเดียวกันกับโซนแม่น้ำ รอเข้าบายที่บริเวณ เส้นส้มก็ได้ครับ ถ้าบายตรงนี้ราคาเริ่มไม่สวยแล้วนะครับ รอย่อลงมาก่อน และถ้าหากว่าข้ามฝั่งแม่น้ำมาถอยก่อนครับ 6163.88 stop loss ครับ คู่นี้ GBP JPY